สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานขนมถ้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ขนมถ้วยของเราวันนี้นะคะ น่ารักแล้วก็น่ากินมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าเป็นกะทิข้างหลังก็เป็นใบเตยนะคะ ส่วนด้านหน้านี้เราสามารถใส่เหรียญได้ ใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำตัวเปล่าเอาไว้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราทำกะทิด้านหน้า เราใช้สีขาวค่ะ เป็นริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้น ความยาวก็อยู่ที่ สี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ และตัวที่เป็นใบเตยข้างหลัง เราก็ใช้ริบบิ้นสีเขียวอ่อนค่ะ เป็นเบอร์สองจำนวนแปดเส้น ความยาวก็อยู่ที่ สิบ เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะมาวางเรียงกัน และอย่าลืมตัดปลายให้แหลมนะคะ เอาปลายด้านหนึ่งทบไปอีกปลายด้านหนึ่งในลักษณะนี้ จากนั้นตรงนี้เราจะพับครึ่งค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสี่นะคะ โดยหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้น เอาเส้นที่สองนะคะ คือเส้นนี้คล้องเส้นแรกซ้ายมือ แล้วก็เส้นที่สามนะคะ จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่จะนำมาลอดช่องของเส้นแรกนะคะ โดยจะลอดทางซ้ายมือค่ะ จากนั้นก็กางริบบิ้นออก เราก็เอานิ้วล้วงไปตรงกลางค่ะ แล้วหยิบริบบิ้นเส้นที่สามให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นเราก็ค่อยๆดึงให้กระชับจะได้ฐานสี่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำฐานแปดค่ะ โดยหยิบริบบิ้นเส้นข้างล่างนะคะ หนึ่งเส้น วางพาดเฉียงไปทางขวามือบนค่ะ เส้นขวามือนะคะ จะพาดเฉียงไปทางซ้ายมือบน เส้นข้างบนค่ะ จะพาดเฉียงมาทางซ้ายมือล่างค่ะ และเส้นซ้ายมือนะคะ เราจะนำมาลอดช่อง คือช่องนี้นะคะ เราจะทำการลอดช่องเพื่อล็อกริบบิ้นค่ะ พอได้แบบนี้เราก็ดึงแล้วก็บีบบีบโคนนะคะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการหยิบริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จะหยิบริบบิ้นเส้นนี้เป็นเส้นที่หนึ่ง ต่อไปค่ะ เส้นที่สองคือเส้นนี้จะมาทับเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามค่ะ ทับเส้นที่สองและเส้นที่สี่ค่ะ ทับเส้นที่สาม เราจะหยิบอยู่ที่สี่เส้นแบบนี้ จากนั้นก็จับริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ แล้วจะปล่อยเส้นนี้เป็นเส้นแรกลงไป แล้วหยิบเส้นข้างล่างค่ะ ขึ้นมาวางไว้แทนที่จะเป็นสี่เส้นเหมือนเดิม และเหมือนเดิมค่ะ จะหยิบเส้นในสุดนะคะ ปล่อยลงไป แล้วหยิบข้างล่างขึ้นมาวางไว้แทนที่ เราจะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเส้นข้างล่างจะหมดค่ะ ตอนนี้นะคะ เส้นนี้ก็เป็นเส้นข้างล่างเส้นสุดท้ายค่ะ เราเอาขึ้นมาก็จะมีสี่เส้นแบบนี้ แต่เดี๋ยวเราจะปล่อยลงไปหนึ่งเส้นค่ะ คือเส้นนี้นะคะ จะมีอยู่ไว้สามเส้นค่ะ แล้วให้หันมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นห่วงห่วงค่ะ เราจะดึงห่วงแรกคือเส้นนี้นะคะ ออกมา ห่วงที่สองคือห่วงนี้และห่วงที่สามค่ะ เราจะใช้อยู่สามห่วงนะคะ โดยจะใช้ริบบิ้นที่เราถือไว้สามเส้น เส้นนี้เป็นเส้นแรกคือเส้นในสุดค่ะ เราก็จะลอดไปที่ห่วงแรก เส้นที่สองตามมาค่ะ เข้าห่วงแรกและไปทะลุที่ห่วงที่สองแบบนี้นะคะ เส้นที่สามค่ะ เหมือนเดิม เข้าห่วงแรกค่ะ แล้วไปทะลุในห่วงที่สาม ทีนี้ค่อยๆปล่อยมือซ้ายค่ะ แล้วก็ค่อยๆขยุมเข้ามา ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้เป็นรูปทรงกลมนะคะพอเป็นทรงกลมสวยงามแล้วนะคะ เราก็จะพลิกมาด้านนี้ค่ะ ดึงริบบิ้นให้กระชับอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการข้ามริบบิ้นกันค่ะพอเราดึงกระชับสวยงามแล้ว เดี๋ยวเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ โดยจะหยิบเส้นนี้แล้วนับไปทางซ้ายมือหนึ่งและสอง ทำการข้ามริบบิ้นแล้วเก็บปลายไว้ด้านหลังอย่างนี้ค่ะ เหมือนเดิมหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับไปสอง แล้วก็พาดริบบิ้นไปแบบนี้นะคะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปทางซ้ายมือ ทำไปจนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสองเส้นค่ะตอนนี้เราก็เหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสองเส้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเอาริบบิ้นมาสอดเข้ากับช่องนี้ค่ะ ซึ่งเป็นช่องถัดไปที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้ายเมื่อกี้ จะใช้เส้นนี้เป็นเส้นแรกค่ะ ลอดไปที่ช่องแรก ต่อไปค่ะ เส้นที่สองนะคะ เข้าช่องแรกค่ะ แล้วปลายไปโผล่ที่ช่องที่สอง และทีนี้เราก็ดูนะคะว่าริบบิ้นออกทุกช่องไม่ไปซ้อนกัน พอเราจัดสวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพลิกริบบิ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครจะใส่เหรียญก็ได้นะคะ ใส่แบบนี้นะคะ แล้วบิดเหรียญเข้าไป หรือจะทำตัวว่างไว้ใส่เหรียญตอนหลังก็ได้ค่ะ ทีนี้เราก็มาดึงให้เรียบร้อยนะคะ พอกระชับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะตัดริบบิ้นกันค่ะ โดยจะวัดริบบิ้นแบบนี้นะคะ พาดมาแบบนี้ แล้วเราจะตัดในบริเวณนี้นะคะ ก็นำเอากรรไกรค่ะมาตัดได้เลย นี่ค่ะ จะตัดริบบิ้นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดอย่างนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ พอตัดครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นที่เราตัดเอาไว้แปดเส้นค่ะ ซึ่งเป็นริบบิ้นสีเขียวอ่อน จะทำเป็นใบเตยค่ะ เราก็แปะเทปกาวสองหน้านะคะ ไว้ด้านนี้ แล้วอีกด้านหนึ่ง เราก็ตัดให้เป็นปลายแหลมนะคะ ทีนี้แกะออกมาค่ะ เวลาติดนะคะ เราจะติดฝั่งนี้ โดยจะติดตรงข้างบนนี่นะคะ ก็จะได้สีเขียวที่ต่อจากสีขาว ซึ่งเราจะทำเป็นตัวใบเตยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะติดแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ เพื่อความฉับไวนะคะ เราก็สมมุติว่าติดเสร็จเรียบร้อย จากนั้นค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นนะคะ สอดเข้ากับช่องของเขาค่ะ แล้วปลายไปโผล่ในช่องที่สาม นี่นะคะ ทำไม่ยากค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เข้าตามช่องนะคะ หรือตามแนวของเขาแล้วไปออกในช่องที่สาม แต่ว่าเวลาที่เราเสียบลงไปนะคะ มันจะมีบางช่องที่จะดึงยากนิดนึงค่ะ อันนี้ยังง่ายอยู่นะคะ จะมีบางช่องที่เขาติดยาก เพราะว่า เขาจะมีความซ้อนอยู่ข้างในนี่ค่ะ ก็อาจจะต้องเอานิ้วนะคะ นิ้วชี้เนี่ยค่ะ ล้วงเข้าไปข้างในค่ะ เพื่อจะดันเอาตัวริบบิ้นสีเขียวให้มันโผล่ออกมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็โผล่มาแล้ว ทีนี้เราก็ทำอย่างนี้ไปให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ ก็ดึงให้กระชับให้สวยงามค่ะ เพื่อให้ตรงหน้าขนมนะคะ สวยงามแล้วก็ไม่โป่งพองมากเกินไป พอสวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะพลิกริบบิ้นไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อเก็บริบบิ้นกันค่ะ โดยจะใช้ริบบิ้นเก็บไปตามแนวของเขานะคะ แล้วออกในช่องที่สองค่ะ แบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของใบเตยค่ะ เดี๋ยวเราก็เก็บแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็ทำครบเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังเห็นสีขาวตรงนี้มันไม่สวยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำเอาริบบิ้นนะคะมาแปะค่ะ โดยเราต้องแปะกาวตรงนี้ก่อน แล้วก็เสียบริบบิ้นเข้าไปค่ะ อย่างนี้นะคะ เส้นที่หนึ่งแล้วก็เสียบเส้นที่สองลงไปอีกด้วยค่ะ เป็นการปิดตรงช่องนี้นะคะ เพื่อให้เห็นสีเขียวให้เหมือนเหมือนกันค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็จะได้ตัวของใบเตยด้านล่างนะคะ สวยงามเรียบร้อย นี่นะคะ ด้านหน้าก็เป็นกะทิค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นใบเตยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็น่ารัก แล้วก็น่ากิน แล้วก็ใส่เหรียญด้านหน้าได้ด้วยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมถ้วยของเรา น่าทานมากๆเลยนะคะ เป็นสองชั้นแยกออกมาแบบนี้เลย นี่ค่ะ เป็นชั้นใบเตยแล้วก็ชั้นกะทิ แล้วก็ขนมถ้วยของเราก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ